มีพิธีอุปสมบทนาคโตโน่หรือว่าคุณโตโน่ภาคินนั่นเองนะครับรวมถึงทีมงานนาคจำนวน
ค่ะ ค่ะ
3 คนนะครับที่เข้าร่วมโครงการว่ายน้ำข้ามโขงนะครับ1คนว่ายหลายคนให้เมื่อวันที่ 22 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ก็นี่เป็นบรรยากาศเนาะที่นำมาฝากครับแล้วก็แน่นอนครับมีการออกเดินรับของบิณฑบาตนะฮะกับคณะสงฆ์ตามเส้นทางในเขตเทศบาลตำบลธาตุพนมนะครับเพื่อเป็นการเรียนรู้กิจของสงฆ์นั่นเองนะฮะแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของการทำวัดเช้าวัดเย็นรวมถึงการออกบิณฑบาตนั่นเองนะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็ดังนั้นนะครับวันนี้เนี่ยในช่วงเช้าก่อนที่จะเข้าพิธีอุปสมบทนะฮะนาคโตโน่เนี่ยก็มีการเดินรับของบิณฑบาตแล้วก็มีญาติโยมนะครับแล้วก็แฟนคลับไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าสปป.ลาวเนี่ยก็ร่วมอนุโมทนาบุญนะครับแล้วก็ในเวลา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
9:19 น.ที่พระอุโบสถวัดพระธาตุพนมนะฮะก็มีทางด้านของเจ้าอาวาสวัดนะครับเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีอุปสมบทหมู่ของคุณโตโน่ภาคินนะฮะพร้อมกับคณะจำนวน
ค่ะ ค่ะ
4 รูปนะครับแล้วก็มีพิธีอุปสมบทอย่างเป็นทางการนะครับ
ค่ะ
ซึ่งต้องบอกนะครับว่าทางด้านของเจ้าอาวาส เนี่ยก็เป็นเจ้าคณะภาค 10 ก็เป็นพระอุปัชฌาย์ด้วยนะฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับในงานเนี่ยก็มีผู้ใหญ่หลายท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของนายวันชัยจันทร์พรนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเนี่ยแล้วก็ผู้ใหญ่อีกหลายท่านเลยมาร่วมพิธีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากเสร็จพิธีอุปสมบทแล้วก็มีการถวายเครื่องไทยธรรมนะครับพระสงฆ์ให้พรแล้วก็มีพิธีโปรยทานให้กับผู้ชมเป็นบรรยากาศที่หลายคนเนี่ยก็ชื่นมื่นกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยคุณโตโน่ครับได้รับฉายานะครับก็คือสุทธิสัทโธนะครับแปลว่าผู้ที่มีจิตบริสุทธิ์นะครับแล้วก็ในเรื่องของการจำวัดเนี่ยก็จะจำวัดทั้งที่วัดพระธาตุพนมนะครับแล้วก็วัดพระธาตุศรีโคตบองด้วยฝั่งลาวนะฮะก็ตั้งใจบวช7
ค่ะ ค่ะ
วันแล้วก็จะอยู่ที่วัดพระธาตุพนมเนี่ย3 วันแล้วก็จะข้ามไปจำวัดฝั่งลาวด้วยนะครับสาเหตุที่ต้องไปบวชที่นั่นเนี่ยคือส่วนตัวแล้วอยากจะตอบแทนบุญคุณทุกคนนะครับที่ตั้งใจทำความดีในการบวชครั้งนี้นะฮะแล้วก็เป็นครั้งที่ 2แล้วก็จะกลับมาลาสิกขาที่วัดพระธาตุพนมด้วยนะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
อันนี้เป็นบรรยากาศเมื่อช่วงเช้านี้ครับ
ค่ะร่วมอนุโมทนาบุญนะคะ
ครับผม